ตอนแรกก็มีเครียดอยู่ค่ะหนูไม่รู้ว่า ไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อน
ถูกฮะ
ไม่รู้ว่า เลี้ยงเด็ก ต้องทำยังไงแล้วแม่ที่ดีมันต้องเป็นยังไง
ทุกอย่างมันช็อตมันชาแบบ ผมเดินออกไปพอคอมถามเกิดอะไรขึ้นลูกเป็นอะไรอ่ะผมบอกไบร์ทมีลูกพ่อ อ้าว เงียบเกือบทุกอย่างเงียบหมดเลย
หนูไม่ไหวละหนูไม่อยากโกหกหนูไม่อยากปิดบังหนูอยากให้เขาได้เจอกันชอบเห็นเขา
อืม
ถ่ายรูปกับเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่า
ครับครับครับ
ตรงนั้นน่ะควรจะเป็นหลานเขาจริงๆเนาะ แล้วหนูไม่ได้รู้สึกว่าการที่หนูมีลูกเป็นเรื่องผิดพลาดในชีวิตหนูเลย เขาเหมือนเป็น แสงสว่างให้หนูด้วยซ้ำพี่ตั๊กทำให้เรามองอนาคตว่า เอายังไงดีต่อไปเอาไงดีไปทางไหนดีแล้วเราจะเลี้ยงดูยังไงเขาดี
โอเคฮะ เดี๋ยวบางท่านก็อาจจะสงสัยว่าเอ๊ะตั๊กกับพี่บอล มาทำไมก็คือต้องขอเล่าย้อนความกลับไปก่อนแล้วกัน
อืม
โดยส่วนตัวเนี่ยผมจะทราบทั้งหมดในเรื่องราวของพี่บอล
ถูก
นะฮะไม่ว่าคุณจะไปทำอะไรหรือจะไปอะไรแล้วแต่
ครับ
รู้จักทั้งหมดเลยนะฮะมีอยู่หลายสื่อแล้วกันนะฮะที่อยากจะมาพูดคุยกับพี่บอลแต่คุณเองก็บอกกับผมมาว่าเฮ้ยเราอยากจะมาพูดคุยแบบพี่แบบน้องกันดีกว่า
ถูกต้อง
เรื่อง ลูกสาวของพี่บอล
อ่า
นะฮะที่
น้องไบรท์ ครับ
มีลูก วันนี้ก็คือ เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ โอเค
ผมไม่รู้ว่า
ครับผม
EP นี้มันจะสนุก หรือมันจะเศร้า มันจะยังไงเรายังไม่รู้ทิศทาง
ตอบไม่ได้เหมือนกัน
แต่ก่อนนั้นเนี้ยผมเคยไปชำแหละชีวิตคนอื่นเขาวันนี้ พี่ตั๊ก จะมาชำแหละผม
โอเคย้อนกลับไปก่อนเลย วันแรกที่ทราบว่าลูกสาวของพี่ท้อง รู้สึกยังไงบ้าง
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่าวันแรกไม่ได้รู้ว่าท้อง
ครับ
รู้ว่ามีลูกเลย
เดี๋ยวนะ
ถ้าท้องถ้า
มีลูกนี่ก็คือประมาณสัก เดือน2 เดือนเหรอ
ไม่ เด็กเดินได้แล้ว
อย่าบอกนะว่า1 ขวบ
ประมาณนั้นซึ่ง ต้องย้อนกลับไปว่าเมื่อหลายปีก่อนหน้านี้ เราทำงาน บางทีเราไม่ได้เจอลูกเลยซึ่งบางทีเราว่างโทรหาเขา เขาก็จะมี เขาเรียกการปฏิเสธ ติดอย่างงู้นบ้างไอ้นี่บ้างอะไรบ้างเราก็รู้สึกว่าเอ้ยไม่เป็นไร ลูกคง ไม่ว่าง ไม่ค่อยได้เจอกันเลย จนหลังเอ๊ะ ทำไมหลังมันปฏิเสธเราบ่อยวะ
พี่บอลน่ะไม่ได้เจอกับลูกสาวเนี่ย นานแค่ไหน
โอ้โห ใช่เป็นปีไหมเป็นปีที่เขาหลบไม่กล้ามาเจอ จนวันหนึ่งเหมือนเขาอึดอัด เขาจะอึดอัดตัวเขาเอง พ่อ พ่ออยู่บ้านไหม ไบร์ทจะเข้าไปหาพ่อไบร์ทมีเรื่องจะคุยกับพ่อหน่อย คือคำคำนี้ ซึ่งคนเป็นพ่อ เข้ามา สิ่งแรก เราก็รู้แล้ว เหมือนคนแบบ มันไม่ใช่คนร่าเริงที่แบบเจอพ่อแล้วมีแบบ
อืมอืม
ต้องมีอะไร ก็เลยผมก็เลยพาเข้าห้องกระจก ข้างหน้าจำได้ไหม
อ่าโอเค
บ้านนี้ไม่ใหม่อ่ะ
อ่าฮะที่บ้านหลังเก่าพี่ครับผม
เข้าห้องกระจกปั๊บ ร้องไห้ เกิดอะไรขึ้นมีอะไร เขาก็ร้องอ่ะมีอะไรพูดมา ไบร์ท ใน
อืม
ใจเราคือ ท้อง กับ หนูไปทำแท้ง สองอย่างที่ผมคิด
ครับครับ
แต่มันไม่ใช่สองอย่างที่เราคิดไง มันไม่มีคำตอบสองอย่างที่เกิดขึ้นเพราะมันมาโดยที่ไม่มีชุดท้องไม่มีอะไรเลย
อืมอืม
มาก็เป็นปกติ หนูมีลูกแล้ว
อืม
มันช็อตแบบ มันชาคือมันชาจนแบบ เกิดอะไรขึ้นวะ
อืม
เกิดอะไรขึ้น โมโหไหมโกรธไหมโมโหโกรธแบบ
อ่า
ผมเดินออกจากห้องไปสงบสติอารมณ์ ด้วยความโกรธกับคุณ
อ่าอ่า
แต่มันเป็นเรื่องที่ผ่านมาแล้วนะ
อ่าครับผมครับครับ
ณเวลาจุดนั้นน่ะคำถามว่าทำไม คุณตอบแทนผมแบบนี้ผมเคยเตือนแล้วไม่ใช่เหรอมีแฟนเพราะไม่ว่า ป้องกันดูแลตัวเองนะนี่นั่นเพราะมันห้ามอะไรห้ามคนเอากันห้ามไม่ได้หรอก
อืม อ่าครับผมครับ
ถูกไหม แต่ทำไมอ่ะแล้วคุณยังเรียนอยู่อ่ะความฝันผมอ่ะ ผมอยากเห็นคุณใส่ชุดปริญญา แล้วคุณจะมีลูกอะไรผมจะไม่ว่า ทุกอย่างมันช็อตมันชาแบบ ผมเดินออกไป พอคอมถามเกิดอะไรขึ้นลูกเป็นอะไรอ่ะ ผมบอกบายมีลูกพ่อ
อืม
อ้าว ทุกคนแบบเงียบทุกอย่างจากข้างนอกอ่ะเพราะเราบ้านกำลังเฮเงียบเกือบทุกอย่างเงียบหมดเลย
อ่า
ผมก็ยืนสงบสติอารมณ์ ปึ๊บ เดินเข้ามา แล้วเด็กอยู่ไหน อยู่ที่บ้านแฟน กี่ขวบแล้ว ขวบกว่าเชี่ย กูทำอะไรอยู่วะ
ขวบกว่า
ทำไมกูไม่รู้เลยว่าลูกกูท้องลูกกูคลอดลูก ในใจแบบทำไมวะ
อ่า
เฮีย กูให้อิสระ กูให้อะไรทุกอย่างไม่เคยแบบ ครอบลูกไม่เคยแบบ ต้องอย่างงู้นอย่างนี้นะ
ครับ
ไปรับมา
อืม
ผมพูดเลยไปเอามา ทั้งที่ในใจโกรธยังโกรธอยู่นะ
ณตอนนั้นเลย
ใช่
โอเค
ประมาณตอนนั้นประมาณสี่ทุ่ม แต่ถามว่าน้ำตาแม่งคลอ น้ำตาคลอคือแบบ กูไม่ได้เห็นปริญญาลูกกูแล้ว ทุกอย่างมันต้อง drop ถูกไหมคุณ
อาใช่ครับ
มันต้อง drop เพราะ วันนี้คุณมีลูกชีวิตมันจะยังไงต่อวะ คือเราแม่ง นั่งแบบโกรธตัวเองทำไม แค่นั้นเอง
แล้วโทษตัวเองเปล่าว่าที่เรา
โท ษ
เลี้ยงลูกแบบนี้
เพราะความที่เราปล่อยลูกใช่ไหม
อืม
เพราะความที่เราไม่สนใจใช่ไหม
อือฮึ
นั่นแหละ เสร็จปั๊บก็ให้เหน่งไปรับ ระหว่างที่เขาไปผมก็ไล่เยี่ยนั่งน้ำตาไหลก็แบบ ใจก็อยากเห็นหลานละเสร็จปั๊บคุณเชื่อไหมว่า จากโกรธน้ำตาไหล เด็กคนหนึ่งอ่ะ มันเดินอยู่ในบ้านเวลา4 ทุ่มกว่าๆหรือ5 ทุ่มอ่ะ คือแบบ ที่ผมเปิดคือแบบ เฮียอุ๊บทุกอย่างแม่ง ตาจ๋า
อืม
คือคำแรกคือแบบตาคือแบบ มันหายไปหมดเลย
อืม
มันหายไปหมดแล้วรู้สึกว่า กูเป็นตาคนแล้วเหรอเนี่ย
อือฮึๆ
มันแก้ไขไม่ได้แล้วมันจะแก้ไขยังไง
อา
ผมก็เลยถามว่ายังไงต่อจากนี้
อืม
เขาก็บอกว่า ไบร์ทเรียนไบร์ทจะกลับไปเรียนให้พ่อได้เห็นใบปริญญา
อา โอเคนะ
ในใจก็
โอเคนะ
ทำได้เหรอ ทำได้เหรอคุณต้องดูแลลูก
อืม
นู่นนั่นเอายังไงพ่อแม่ ท
แฟน
างแฟนเขาก็มาเคลียร์มาคุยว่านู่นนี่นี่อะไรอย่างเงี้ย เราก็ ผมไม่ได้ว่าอะไร
อืม
ผมไม่มีเรียกร้องนะ ว่าจะต้องมาแต่งงานกับลูกผมไม่มี
อุ๊ยเจ๋งมากอาดี
เดี๋ยวถามดูได้เลย
อา
ถามผู้ชายดูได้เลยผมไม่เคยมา ต้องแต่งเดือนไหนนู่นนี่นั่นเฮ้ยไม่ได้ลูกกูไม่มี แล้วแต่แค่ว่า คุณ อย่าตบตีลูกผม
อืม
ผมเรียกลูกผมมาผมไม่เคยตบตี
ครับ
แต่ถ้าวันไหนคุณตบตีลูกผมถือว่าคุณไม่แฟร์แค่นั้นเอง
ครับ
ถ้าจะเลิกคือเลิกไม่เป็นไร
อือฮึ
แต่ถามว่ามันอยู่ด้วยกันเป็นแฟนกันอ้าวมีลูกมีอะไรมันก็รู้สึก
อือฮึ
ก็มีความสุขไปอีกแบบหนึ่งเราเป็นตาคนละแล้วเขาก็เรียนจบเขาก็กลับมาเรียนให้
อือฮึ อือฮึ
โดยที่ทางพ่อแม่เขาก็พ่อแม่ผู้ชายช่วยดูแล
อา
นั่นแหละ
สุดท้ายก็คือ จบปริญญาตรี
ใช่
โอเค
ผมจะบอกเขาตลอดนะ
อืม
เรียนให้จบ ไม่ต้องมาเลี้ยงพ่อ
อืม
ไปดูแลแม่
อืมครับ
ถามเขาดูได้เลยผมไม่ได้มาพูดดูภาพสวยงาม
อา
ไม่ต้องมาดูแลพ่อ เพราะถามว่าวันหนึ่งสุดท้ายคุณเดี๋ยววันหนึ่งคุณก็ต้องเป็นทั้งวันหนึ่งลูกคุณออกไปมีชีวิตครอบครัว
ครับ
สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องมาชะเง้อ
ๆอืม
เมื่อไหร่ลูกจะมาหาวะ เมื่อไหร่ลูกจะมาวะ เขาก็จะต้องไปมีชีวิตของเขา
ครับ
เหมือนพี่ต้อยอย่างเงี้ย รักลูกเอาข้าวกล่องข้าวกองขนมไปให้ลูกเดี๋ยววันหนึ่งลูกไปมีครอบครัว
อืม <chuckles>
เผลอๆลูกไม่เอาข้าวเลยมาฝากด้วยเผลอๆ
โอเค
จริง
โอเค
ไม่อยากให้เศร้าเพราะเมื่อกี้มัน
ได้ โอเค
ปริบๆมาแล้วไม่ไหวไม่ได้
โอเค
คือจะบอกว่ามาแล้วแต่ครอบครัวนะผมก็โทษตัวผมเอง นี่คือการปล่อยปละละเลยในการที่เรา ไม่ได้อยู่ดูแล ให้ผมไม่นั่งโทษลูก ถามว่ามันก็ไม่ได้อะไรกลับคืนมา
อือฮึ
มันเป็นเรื่องที่ผ่านไปแล้วถามว่าทุกคนเรามันผิดพลาดอยู่แล้วแหละผมก็มีลูกเร็ว
อาครับผมครับ
ผมก็มีลูกเร็วแต่ ผมก็จะต้องเอาตัวเองเอาลูกให้รอด เหมือนกันวันนี้
อืม
ชีวิตคุณผมพูดเลยว่าชีวิตวัยรุ่นคุณหายนะ
อืม
มันหลายสิ่งหลายปัจจัยคุณ
อืม
เราก็ด้วยความที่ลูกเราเราก็ต้องเข้าใจบริบทลูกเราว่าลูกเราเป็นประมาณไหนอะไรยังไงไปอยู่ครอบครัวอื่นเขาได้ไหม
อือฮึๆ
อะไรอย่างเงี้ยมันห่วงหลายๆอย่าง ต้องยอมรับ สภาพ สุดท้ายอ่ะ ผมบอกแล้วไงต่อให้ลูกติดยาลูกท้องก่อนวัยเรียน มันก็คือก้อนเลือดเรา
โอ้โฮ
จริง สิ่งที่เขาทำเนี่ยผิดไหมโอเคมันผิดแต่ว่า ผิดแล้วเขารับผิดชอบในสิ่งที่มันเกิดขึ้นสอนลูกคุณยังไงต่อจากนี้ไป
อือฮึ
เพราะผมพูดตลอดว่าพ่อ ไม่ได้อยู่กับเราทั้งชีวิต ผมไม่ใช่ พ่อแม่รังแกฉัน คุณอยากได้รถเหรอ
อืม
ผมไม่ซื้อให้คุณต้องสร้าง คุณต้องเดินด้วยตัวคุณเองชีวิต มันถึงจะได้รู้ว่าอ๋อ มันไม่ใช่ง่ายนะกว่าพ่อจะมาถึงเนี้ยถ้าวันหนึ่งพ่อไม่เป็นบอล เชิญยิ้มอ่ะ
ถูก
คุณจะทำยังไงเป็นลูกตาสีตาสานู่นนี่นั่นน่ะ
อืม
ที่เขาแบบหาเช้ากินค่ำได้ค่าทำงานวันละไม่เท่าไหร่อย่างเงี้ยฉะนั้นแล้วอ่ะคุณต้องรู้จักช่วยตัวคุณเอง
อือฮึ
แค่นั้นเอง
เฮ้ย ผมเปล่ากราบพี่ ผมกราบ <chuckles> หัวใจของพี่ <chuckles>
ไม่จริงๆ
เฮ้ยจริงๆเฮ้ยมันซึ้งนะ
ผมเป็นคนดิบๆเพื่อนก็เหมือนวันหนึ่งที่เรายืนดูพี่เบิร์ด
อืม
ที่เราจับมือกันเลยที่ยืนร้องไห้พี่เบิร์ด
อืม
สุดท้ายอ๋อ มันไม่มีอะไรเลยนี่หว่าชีวิต มีแค่นี้ ก็ มีความสุขได้เจอกันได้ แต่ละวันเฮเฮช่างมัน วันหนึ่งเดี๋ยวเราก็ไปตัวเปล่า ไปตัวเปล่า แค่นั้นเอง
โอเคงั้นเดี๋ยวผมพา น้องไบร์ทเข้ามาก่อนแล้วกันนะ สวยเหมือนเดิมเลยนะครับเนี่ยสวัสดีค่ะน้องไบร์ท
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เออเฮ้ยจะเหมือน
มันผมใส่วิก
คุณมากเลยนะ สวยตลอดเลยนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
โอเคมากโอ้นี่อาก็เจอกับไบร์ทมาก็นานมากๆเลย
นานนาน
นะฮะ คืออาจะไม่ไปยุ่งนะฮะในเรื่อง ส่วนตัวของไบร์ทแล้วกัน อาอยากจะถามน้องไบร์ทว่า เพราะอะไรฮะ ถึงไม่ยอมบอกคุณพ่อครับผม
ไม่รู้ว่าจะบอกยังไงค่ะ
อืม
ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง แบบไม่รู้เลยว่าต้องเราจะเกริ่นว่าอะไรหรือเราต้องพูดว่าอะไรอะไรอย่างเงี้ยเพราะหนูรู้สึกว่าอุ้ยเรื่องมันเรื่องใหญ่แล้วมันเป็นเรื่องที่เขาอ่ะพูดมาตลอด
ดูนะ ครับ
แต่เราก็ดันทำไม่ได้แต่หนูก็นึกในใจว่า
อืมอืมอืม
จะทำยังไงดีหรือว่าเราเรียนจบแล้วบอกดีไหม
อืม อ
แต่พือลูกเราโตขึ้นเรื่อยๆค่ะ
ม
เขาน่ารักอะในสายตาของเราหนูรู้สึกว่าเรารักเขามาก
อืม ครับ
แล้วเราก็รู้สึกว่าถ้าพ่อได้เห็น หนูว่าพ่อก็ต้องรักเขาเหมือนกัน คิดในใจแล้วว่า ไม่ว่าจะ โดนอะไร หนูรับได้หมด หนูจะไม่โกรธเขาเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะว่าหนูผิดคำสัญญา
คุณพ่อขอนะ
ว่าอย่าพึ่งนะอะไรอย่างเงี้ยขอให้เรียนจบก่อนเป็น
อืม
step เป็น step ไปแต่ว่าเราดันข้าม
อืมอืม
step แต่รู้สึกได้ว่าเขาโกรธมาก
เขาโกรธมาก
ใช่เพราะรู้ยังไงเขาต้องโกรธอยู่แล้ว
<laughs> อ่าใช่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 
ใช่ค่ะ แล้วยิ่งเขาเป็นคนดังเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียง
อืม อ่า
แล้วสังคมก็ไม่ค่อยจะแบบ ไอ้นี่เขาเท่าไหร่นะแล้วหนูก็กลัวว่าถ้าสมมติว่า
ครับ
คนอื่นรู้ล่ะ
อืม
เขาจะเอาเรื่องหนูอะไปด่าเขาไหม
อ่าไปซ้ำเติมเขา
ก็คือใช่ใช่หนูคิดแบบไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ก็เลยไม่ได้บอกสักทีจนวันนั้นก็คือแบบ
อืม
หนูไม่ไหวละหนูไม่อยากโกหกหนูไม่อยากปิดบังหนูอยากให้เขาได้เจอกันหนูอยากให้เขาแบบมีรูปคู่กันแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ยใช่เพราะว่าละหนูว่าชอบเห็นเขา
อืม
ถ่ายรูปกับเด็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่า
อ่าครับครับครับ
ตรงนั้นน่ะควรจะเป็นหลานเขาจริงๆเนาะ
อืม
คือ ทำไมถึงมาเลือกบอกพ่อตอนขวบกว่าแล้ว อันนี้เชื่อไหมว่า
ไม่รู้จะเกริ่นตอนไหน
คือที่ภาษา หลังจากนั้นผมไม่เคยคุยเรื่องนี้กันอีกเลยนะ
อ๋ออ่าฮะอ่าฮะ
จริงๆจะบอกตั้งแต่ตอนที่ท้องได้ประมาณ แรกๆที่รู้แล้ว แต่แค่รู้สึกว่า ไม่พร้อมที่จะบอกมากกว่า
พ่อโทรหาไบร์ทไบร์ทก็จะปฏิเสธนู่นนี่นี่นี่
ใช่เพราะว่าตอนนั้นไม่มีใครดู เพราะว่าหนูต้องเลี้ยงเขาไงแบบเด็กอะไรเงี้ยถ้าหนูแบบถ้าไปคนเดียว
อือฮึอือฮึ อ่ะลองไป
<laughs> ไม่มีแบบไม่ค่อยมีคนดูอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบ
อ่าฮะอ่าฮะ
เอาไว้ก่อน ตอนนั้นก็เคลียร์เรื่องเรียนด้วยค่ะคือระหว่างที่หนู
ครับ
ตั้งครรภ์
อือฮึอือฮึ
หนูก็ไปเรียนปกติ
อืม
ไปเรียนปกติเลยคือจบตามเกณฑ์เหมือนเดิม
อ่า
ใช่ใช่ค่ะก็คือไปอย่างนั้นเลย
อืม
หนูแค่คิดว่า อะไรก็ได้แต่หนูว่าหนูต้องจบ
อือฮึ
หนูต้องเรียนให้จบให้ได้อะไรเงี้ยตอนที่หนูรู้ว่าเขาท้อง
ถึงว่าวันเกิดเขาอะ ทำไมลูกกูอวบจังวะ ตอนวันเกิดที่ร้านลุงหลุยจำได้ไหม
แต่ตอนนั้นหนูยังไม่รู้นะคะว่ามี
ครับครับ
หนูมารู้ทีประมาณ 4-5 เดือน
อือฮึ
ว่าเราแบบไอ้นี่ท้องอะไรเงี้ยเพราะว่าหนูเป็นคนประจำเดือนมาไม่ปกติอยู่แล้ว
อือฮึ ครับไป
ก็เลยไม่ได้สังเกตว่าตัวเองแบบเป็นอะไรอะไรเงี้ยเพราะว่าเมื่อก่อนหนูเป็นคนที่ค่อนข้างผอมมากๆพอมันมีมันก็ไม่ได้ออกขนาดนั้นเหมือนคนเพิ่งกินอิ่มแล้วก็มีหน้าท้องเฉยๆอะไรเงี้ยค่ะก็เลยไม่ได้สังเกตตัวเองก็มารู้อีกทีก็คือแม่แฟนทัก
อ่า อ่าใช่ อือฮึ ครับ โอเค
ว่าประจำเดือนมาหรือยังแบบผู้ใหญ่เขาน่าจะมองออกว่าแบบแบบนี้น่ะท้องแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยหนูจำได้ว่าตอนที่หนูไปรับลูก
อือฮึ ครับ
แล้วเขาได้เจอกัน หนูส่งให้แล้วหนูก็ร้องไห้เลย
ส่ง
ให้เขาอุ้มอะค่ะ
อ๋อ
ใช่แต่ว่าคนที่เดินมาอุ้มคนแรกเป็นนายูที่เดินมาเพราะตอนนั้นพ่อหนูน่าจะอึ้งอยู่ว่าแบบว่าจริงไหมหรือว่าเขาอาจจะคิดว่าเอ้ยมีคนแกล้งหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่จริงๆก็มาจริงใช่เพราะว่าตอนนั้นก็โตแล้วเขาน่าจะตกใจ
อ่า <laughs> อ๋ออ่าฮะ อ่า เป็นเรื่องจริง มีอะไร อยากจะบอกกับคุณพ่อบ้างไหมครับผม
ก็อยากบอกว่าไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษตัวเองเลยมันไม่ใช่ความผิดของเขามันไม่ใช่เวรกรรมไม่ใช่เขาเคยทำอะไรอันนั้นเป็นเรื่องของเขากรรมใครกรรมมันหนูไม่คิดว่าการที่หนูตั้งท้องมันเป็นเวรกรรมของเขาไม่ต้องโทษตัวเอง ไม่ต้องโทษตัวเองเลย มันเป็น ชีวิตหนูที่มันอาจจะเกิดขึ้นอยู่แล้ว แล้วหนูไม่ได้รู้สึกว่าการที่หนูมีเขามีลูกเป็นเรื่องผิดพลาดในชีวิตหนูเลย เขาเหมือนเป็น แสงสว่างให้หนูด้วยซ้ำพี่ตั๊ก
อืม
เพราะว่าตอนที่หนูเรียนอะ หนูไม่ได้โฟกัสแทบไม่ได้โฟกัสเรื่องเรียนเลยว่าฉันจะจบเมื่อไหร่อะไรยังไงเอาจริงๆก็คือปล่อยให้มันไปตามแบบ ไปตามเวลาจะจบอะไรก็คงจบตอนนั้นเลยแต่พอหนูมีเขาอะ
ครับครับ
หนูมองเห็นอนาคต มากขึ้น
อืม
มันเหมือนแบบ พอเรามีเขามันทำให้เรามองอนาคตว่า เอายังไงดีต่อไปเอาไงดีไปทางไหนดีแล้วเราจะเลี้ยงดูยังไงเขาดี
อ่า
ตอนแรกก็มีเครียดอยู่ค่ะหนูไม่รู้ว่า ไม่เคยเป็นแม่คนมาก่อน
อ่าถูกฮะ
ไม่รู้ว่า เลี้ยงเด็ก ต้องทำยังไง แล้วแม่ที่ดีมันต้องเป็นยังไงมันก็เหมือนแบบ คอยเรียนรู้ไปเรื่อยๆอะค่ะ
อืม
เรียนรู้กับตัวเขาเรียนรู้กับ แม่แฟนเขาก็คอยสอนคอยอะไรอย่างงี้ตลอดอะไรอย่างเงี้ยคือหนูว่าหนูยังโชคดี
ครับลงไป
ที่พ่อแม่แฟนคอย support ตลอด
อือฮึ
เอาจริงๆถ้าไม่มีพ่อแม่แฟนก็คงหนูคิดว่าอาจจะจบยากหน่อยแต่เพราะว่าเรามีที่ support คือเขาแบบ support เต็มที่คือหนูกับลูกอยู่ แบบสบายมากๆใช่ใช่ไม่ลำบากอะไรเลย
สุขสบาย อ่าฮะ
อาจจะเป็นโชคดีของหนู
ชีวิตครอบครัวตอนนี้ก็
happy ดีค่ะใช่ค่ะก็ไปตามวัยค่ะเป็นตามวัย
สุขสบายดี ทุกอย่าง โอเค พี่บอลเนี่ยโทรมาร้องไห้กับอา โทรมาร้องไห้แบบฟูมฟายมากเลย ซึ่งอาเองก็แต่พอมันได้ผ่านวัยผ่านวันเวลามาอะไรอย่างเงี้ย เขาเนี่ย รักเธอมากนะเพราะว่าคือด้วยงาน ที่ คือ อยากจะบอกกับไบร์ทว่า งานอย่างกับของอาอย่างเงี้ย มันเป็นงานที่ ไม่ค่อยจะมั่นคง ถ้าเกิดจังหวะจะกอบโกยได้หรือวงมันดัง เราต้องรีบกอบโกย
ค่ะ
หรือ มันจะมียุคหนึ่งที่ยุคหนึ่งขึ้นยุคหนึ่งตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ต้องบอกว่า ไม่ว่าเป็นอาเองนะอาหรือว่าเป็นพ่อของน้องไบร์ททุกอย่างมันคือการสู้ชีวิตและเขาเองก็ รักน้องไบร์ทมากๆนะครับ ดีใจที่โอเค มาพูดคุยกัน
ผู้ชายส่วนมากจะรักลูกสาวซะมากเป็นห่วงแต่รักเท่ากันไหมพี่เบลผมก็รักใช่ไหมเหมือนเพื่อนอ่ะ
ครับครับ ใช่หวงอยู่แล้วหวงอยู่แล้ว
ยังกับมีลิฟ หวงแบบ
หวงอยู่แล้ว
ยังไงก็ต้องเป็นห่วงมากๆคือเรามีลูกสาวอ่ะ
ถูก ถูก
ถึงบอกผมไม่เคยห้ามอยากไปไหนอยากทำอะไรแต่ไม่เป็นไรนะเมื่อมันคือเรื่องราวที่ผ่านมาแล้วเราก็ต้องเดินหน้าวันนี้เฮ้ย ไม่ช้าก็เร็วก็ต้องมีแต่อย่างเงี้ยมันรู้สึกว่า
อือฮึ
เราก็ยังไม่แก่จนเกินไปอ่ะ
อือฮึ
เขาก็ยังมีตาแบบอุ้ยตากูวัยรุ่นเว้ย
โอเค
ใช่ไหม
งั้นเดี๋ยวก็พาหลานเข้ามาเลยแล้วกัน บีน่า มา เดี๋ยวอาไปรับเองมานี่มานี่
สวัสดีค่ะ
มานี่มานี่มานี่นี่ <laughs> เดี๋ยวอาไปรับเอง เดี๋ยวอาจะซื้อให้หนูเนี่ยใหม่เอี่ยมเลย นะ
ดีค่
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
โอเค
ะ
นี่ <laughs> รองเท้าหลุดเลยน่ารักมากน่ารักมากโอเคแล้วกี่ขวบแล้วคะเนี่ย
อุ๊ย กี่คนแล้วครับตอบครับ
5 ขวบแล้วนะคะ โหนี่ผอมลงปะเนี่ย
หอมไหมคะตอบเร็ว
ใช่ป่ะไบร์ทใช่ป่ะ
ใช่ตัวยืดขึ้นค่ะสูงขึ้น
ใช่ป่ะเพราะตอนแรกๆที่เจอยังบึบปับบึบปับอยู่เลย
ใช่
ตอน
นะ
ตุบ
แรกยืดตัวเกือบถึงจะเท่าต้นไม้ผมบอกว่าไม้เอาลงมาหน่อย เพราะเดี๋ยวออกรายการแล้วมันกล้องไม่ได้
โอเคโอเค
ใช่ไหมคะ ใช่
รักคุณตาไหมคะ เหรอ
ตาดุไหมตาดุไหม
ตาดุไหม ดุเหรอดุหลานด้วยเหรอเนี่ย
ดุดุดุ
ดุอะไร
ไม่ดุหรอกอย่าเล่นนะบีน่าไม่ได้ห้ามเล่นนะ
อ๋อบีน่า
บางทีเขาจะไปปีนโซฟงโซฟาแล้วเขากลัวหลานตกไง
แล้วก็ตกจริง
อ๋อ
เขาก็ไปฟ้องปู่กับย่าเขาว่าตาดุ คือไม่มาแล้วตาดุ
อ๋อห้ามปีนห้ามปีน อ๋อ5 ปี
ก็เป็นห่วงไง
คุณตาก็เป็นห่วงเราค่ะ เออ อืม
หล่อไหมคะหล่อไหมคะ
ค่ะหล่อนะคะ
คือถามว่าเราไม่ได้ปิดเราไม่ได้ปิดนะก็ต้อง
ครับ
แต่ว่ามันถึงมันเวลาล่ะเราอยากรู้สึกว่าให้เขาพร้อมด้วยเพราะผมก็ถามแล้วโอเคไหม
อืม โอเค
พ่อไม่อายอยู่แล้วผมไม่อาย เราพร้อมที่จะเปิดเราพร้อมที่จะพูด
โอเค
นั่นแหละพร้อมไหมคะ
อืม
ไม่พร้อมคือท่านคือหลานผมยังไม่พร้อมด้วยครับแล้วด้านหลัง
โอเค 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 ได้โอเคอ่ะ พี่บอลฮะกราบงามๆ
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
อ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะครับน้องไบร์ทขอบคุณนะคะบีน่า รับตังค์กลับบ้านด้วยนะ <laughs> รับตังค์กลับบ้านด้วย
อุ้ย ให้ตัง
<laughs>
ตาตักตาตักนี่ตาต้องเป็นตานะตาตัก
เออ โอเคได้ไป
โอเค สปาเกตตี้ไปปึ๊บลุย ปลาดุกอ๋อมีปลาดุก ตาตักหน่อยเร็ว เอามือออกลูกเอามือออกอันหนึ่งชูนิ้ว